ค่ะป้าแป๋วใช้หมูครึ่งกิโลนะคะ หมูเราก็เลือกเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ก็มีหมูติดมัน หมูเนื้อสันนะคะ สันนอกสันในก็แล้วแต่เราชอบนะคะว่าชอบส่วนไหนของหมูนะคะ เราก็ซื้อมาหมักนะคะไอ้นี่ครึ่งกิโลค่ะ ส่วนผสมที่ป้าแป๋วจะมาหมักหมูวันนี้นะคะสำหรับหมูครึ่งกิโลนะคะป้าแป๋วก็มีน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ ไข่1ฟอง น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครต้องการให้เนื้อนุ่มเร็วนะคะ ต้องการเร่งรัดที่จะกินเร็ว อยากจะให้เนื้อนี่นุ่มเร็วนะคะ ก็ใส่เบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูนะคะ แต่สูตรป้าแป๋วป้าแป๋วจะไม่ใส่ค่ะ แต่ป้าแป๋วจะขยายเวลาหมักไปให้นานหน่อยนะคะ จะกินเย็นนะคะ ตอนเที่ยงเราก็หมักเนื้อไว้เลยค่ะนะคะ สูตรป้าแป๋วจะไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้แบบเร่งนะคะ อยากจะให้หมูนุ่มเร็วก็ใส่นี่ค่ะผงฟูเบกกิ้งโซดาเข้าไปนะคะ ก็เทส่วนผสมต่างๆลงไปนะคะ แล้วก็ขยำเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็โรยงาค่ะ เป็นงาคั่วนะคะ คั่วให้หอมๆนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะป้าแป๋วใช้นี่นะคะ ซอสพริก4ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำมันงา1ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็มีพริกสับนะคะไอ้นี่รสชาติก็แล้วแต่เราชอบค่ะ เราชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มากนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ใครจะไปสับจะไปปั่นจะไปโขลกก็ได้นะคะ น้ำ50 ซีซีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาซอสพริกนะคะใส่ลงไปค่ะ ซอสมะเขือเทศ น้ำตาล เกลือ น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียก ตั้งไฟเลยค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะให้น้ำตาลละลายส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ กระเทียมสับค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะก็แล้วแต่เราชอบนะคะเผ็ดมากก็ใส่มากค่ะ น้ำมันงา ด้วยงาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นอันจบนะคะน้ำจิ้ม รสชาติก็แล้วแต่เราชอบค่ะอย่างที่ป้าแป๋วเคยบอกทุกครั้งเนาะใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะเราก็ชิมดูค่ะปรุงเอาตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ
焼き鳥か。うるさい。うん。
もう野菜もいいでしょう。สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วพามากินหมูกระทะท่ามกลางอากาศหนาวค่ะ อากาศหน้าหนาวอย่างนี้นะคะ หมูกระทะร้อนๆนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ น้ำจิ้มนี่สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยร้อน สายหมูติดมันนะคะ ตรงนี้เลย
うん。
おいしいですか？
อร่อยมาก อร่อยมาก
มามาค่ะ มากินกับป้าแป๋วกับโอ้จังแล้ว ยังมีอีกเยอะนะคะโน่นยังไม่ได้ย่างก็มี ร้อนร้อน
これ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 。いくよ。これね、ちょうどいいじゃん。ちょうど近くなるじゃん。かき。よし。はい。はい。はい。牡蠣いただきます。うん。はい、今度、ホタテをいただきます。はい。はい、ホタテ。
うん。はい。はい。
คำไป
尊敬。うん。ああ。
หมูกระทะสุดยอดไหมโอจัง
リーが日本語って俺頼ってどうすんの。 <laughs> あ、全部ね、面白い。
柔らかい肉。
うん、やかよ。うん。
ดูกุ้ง
まあいい、びっくり。
กุ้งนี้ต้มเอา
うん、ここに入ってるの。まあね、肉さんね、お風呂入ってます。 <laughs> お風呂入ってます。うん、うん。美味しい。
うん。スープ美味しいじゃん、おちゃん。
うん。
ね。
うん。さっき薄くて。
うん。
今度いいよ、これ。で、水あれたじゃん。
うん。
で、薄くなっちゃってさ。これね、このくらいでいいよ。
ああ。うん。 <laughs> หนาวอย่างนี้นะคะ แบบอุ่น
スープ入らねえ。 <laughs>
水入れてしょっぱいお茶。
しょっぱいね、待ってよ。
あ、そう。
ダメダメだね。スープ入れあれだ、水入れね。美味しい。さっきもっとしょっぱかったの。で、しょっぱいっすかね。で、言ってダメ。これ水、また同じになっちゃった。ダメ。
うん。
あらあら。
エビはお茶、กุ้ง
うん、うん、うん、うん。
うん。
これ、これ、これ。邪魔。
อือหือ ผักยังเหลือเยอะเลยค่ะ ผักบุ้ง <laughs> ควันออกปาก
夏か。エビは、くん。
อืมกุ้ง
くん食べます、くん。うん。うん。うん。
อืม
うん。うん。プリプリ。
อืม
くん、プリプリ。うん。
อืม
うん。あ、スープ残ったから、全部入れちゃえ。
うん。少しお水入れておちゃん。
なんで？
しょっぱいもん。
全然。
うん。กุ้งกุ้งกุ้ง
火大丈夫かな。よくないか。よいしょ。
ちょっとは
うん、あったかいのね。うん。冷たいのやったらビデやってるから、それまずいじゃん。ね、目張ってるな。 <laughs> ええなかった。まあいいまあいいまあいい。あ、オッケーオッケー。うん。うん。コート美味しい。これ見せるよ。いや。
อื้อหือ
อร่อย <laughs>
อร่อย โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วกับโอจังก็มากินหมูกระทะท่ามกลางอากาศหนาวค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6度あるนะโอจังนี่มาเนี่ย หมูกระทะอาหารไทยนี่นะคะป้าแป๋วขอบอกนะว่าขึ้นชื่อมาถึงโตเกียวนะคะ มีร้านร้านหนึ่งอยู่ที่โตเกียวนะคะนำหมูกระทะของไทยนะคะ มาขายค่ะ <laughs> มาขายในญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ วันนี้ป้าแป๋วก็เลยทำให้โอจังกินดูโอจังก็บอกว่าอร่อยมาก <laughs> เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
バイバイ。バイバイ。
อุ้ยหนาวหนาวอร่อยมาก
อร่อยมาก。